นึกว่าเปาโลมัลดินีแม็กไกวร์ตอนนี้ฟอร์มโคตรท็อปครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องคันปากฟุตบอลนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของแม็กไกวร์กับแมนยูนะครับก็ โคตรโหดโคตรเทพนะครับ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังนะครับฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคันปากฟุตบอลหน่อยนะครับ โอเค อย่างแรกเลยที่ผมเห็นชัดคืออะไร คือแม็กไกวร์แม่งส่งบอลได้ดีไว้ทุกคน ส่งยาวก็สำเร็จ ส่งสั้นก็สำเร็จ ค่าของการส่งบอลของแม็กไกวร์ณตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดสถิติให้ดูนะครับ ค่าการส่งบอลนะตอนนี้นะของแม็กไกวร์นะครับ อ๋อ key pass ไป ศูนย์จุดสาม แล้วก็ ส่งบอลต่อเกมในพรีเมียร์ลีกนะครับเฉลี่ยแล้วนะ สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ส่งบอลสำเร็จนะครับก็เป็นประมาณ แปดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าอันนี้คือรวมส่งสั้นส่งยาวแล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการโยนบอลยาวไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลสั้นแปะบอลให้เพื่อนอันนี้คือรวมหมดแล้วส่งบอลทั้งหมดของแม็กไกวร์สำเร็จที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือ แปดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่แหละมันคือสิ่งที่วงบอกว่าแม็กไกวร์ตอนนี้ส่งบอลโคตรท็อปด้วยความมั่นใจถ้าเจ้าตัวมีแล้วเจ้าตัวจะเป็นคนที่ส่งบอลแม่นส่งบอลให้เพื่อนไม่มีเสียเลยก็ว่าได้นะครับนี่คือความเทพของแม็กไกวร์เหมือนร่างที่อยู่ตอนเลสเตอร์เออนี่คือความโหดอย่างแรกนะครับก็เห็นได้ชัดจริงๆเออเห็นได้ชัดจริงๆจ่ายบอลเนี่ยผมเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยจ่ายบอลไม่ค่อยเสียเลยเกมนี้เออเหมือนแบบผีเข้าสิงมัลดินี่เข้าสิงนะครับเออความโหดอะไรประมาณนั้นนะสำหรับการส่งบอลนะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ มาที่อย่างที่สองคืออะไรอย่างที่สองคือการสกัดบอลก็ทำได้ดีโหม่งบอลก็ทำได้ดีนะครับโอ้โหนี่ก็ เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเกมนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการโหม่งไม่ว่าจะเป็นการสกัดบอลแม็กไกวร์ก็ทำได้หมดนะครับค่าโหม่งตอนนี้ของแม็กไกวร์นะครับก็ทำไปได้นะครับตอนนี้นะบล็อกนะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็ เคลียร์บอลไป ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็การ เคลียร์บอลแบบเกือบถึงเส้นตายเนี่ยก็คือแบบคืออะไรอ่ะคือการเคลียร์บอลที่แบบลูกจะเข้าประตูแล้วทำไป ศูนย์จุดห้า จะเห็นได้ว่าแม็กไกวร์ไม่ว่าจะเป็นการบล็อกบอลไม่ว่าจะเป็นการ แย่งหมุงบอลกับเพื่อนเนี่ยแม็กไกวร์ก็ทำได้ดีเออเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีความแข็งแกร่งมีความสูงมีความใหญ่มีความยาวและสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่แม็กไกวร์ทำได้ดีและเป็นจุดเด่นของเขาจุดเด่นของแม็กไกวร์อาจจะไม่ใช่ความเร็วเอออาจจะไม่ใช่นักเตะที่แบบวิ่งเร็วปี๊ดวิ่งไล่ นักเตะวิ่งวิ่งไล่คู่แข่งเหมือนลูนิเกอร์อ่าเนี่ยอันนี้คือผมยกตัวอย่างนะเหมือนลูนิเกอร์ของเรอัลมาดริดตอนนี้นะครับก็เป็นอดีตทีมเก่าของเชลซีนะนักเตะเก่าของเชลซีอาจจะไม่ใช่สไตล์นั้นอาจจะไม่ใช่สไตล์วิ่งไล่วิ่งเร็วแต่แม็กไกวร์จะเป็นสไตล์ที่แบบ มีความแข็งแกร่งอ่าเป็นตัวที่แบบคอยเบียดคอยชนได้เออเป็นตัวที่แบบเล่นอย่างแน่นอนเอออะไรประมาณนั้นถ้าเปรียบตอนนี้ก็เหมือนเตียโก้ซิลวาอะไรแบบนั้นแต่ว่าเตียโก้ซิลวาเนี่ยจุดเด่นของเขาจริงๆแล้วก็คือการโหม่งเออแต่แม็กไกวร์นี่มีความแข็งแกร่งนี่คือจุดเด่นจริงๆของแม็กไกวร์และแม็กไกวร์ก็ไม่ใช่ว่าช้าเตื่อยตายอะไรขนาดนั้นผมก็มองว่าแม่งก็เร็วอ่ะเออแล้วก็ถ้าจะเป็นกองหลังของแมนยูยาวๆไปเนี่ยถ้าเทนฮากจะให้โอกาสนะผมมองว่าก็ทำได้ดีเพราะว่าในเกมเนี้ยแม็กไกวร์ทำเรตติ้งไปได้ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับเพิ่ง เยอะมากกว่าอีแวนแล้วก็เยอะมากกว่าลินเลิฟนะครับแล้วก็เยอะกว่าแม็กโทมิเน่นะซึ่งอันนี้แหละ คือความเล่นดีของแม็กควายแล้วถ้าผมมองว่าเทนฮากอ่ะอยากให้แม็กควายลงและเอาทางด้านของอีแวนลงคู่ผมก็มองว่าเล่นได้คือมันไม่ได้แย่ถึงแม้ว่าจะเสีย clean sheet แต่ว่า โอ้โหทุกคนก็รู้อยู่อ่ะแฟนๆแมนยูก็รู้อยู่อ่ะแม็กควายทำได้ดีขนาดไหนในเกมนี้แล้วก็ควรให้เขาได้ลงต่อไปและลงต่อเนื่องเพราะว่าจะได้สารความมั่นใจต่อแม็กควายนะครับเอออันนี้คือประมาณนั้นหรือว่าถ้าไม่เอาอีแวนลงผมก็มองว่าเอาวารานคู่กับแม็กควายก็ได้เอออาจจะเป็นผลดีก็ได้เพราะว่าวารานก็มีความเร็วแม็กควายก็เป็นตัวชนให้อะไรประมาณนั้นหรือว่าวารานเป็นตัวชนแม็กควายเป็นตัวรองอะไรแบบนั้นนะครับก็เราดูกันแล้วกันว่าเทนฮากจะจัดตัวอย่างไรสำหรับเกมแชมเปี้ยนลีกนัดหน้านะครับ ต่อไปนะครับคืออะไร ต่อไปก็คือการยืนตำแหน่งโอ้โหเราก็ปฏิเสธไม่ได้อีกนะครับว่าการยืนตำแหน่งตอนนี้ของแม็กควายครับทำได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการอคอยเช็คล้ำหน้า ไม่ว่าจะเป็นการคอยสกัดบอลของคู่แข่งซึ่งทั้งหมดทั้งมวล มันมาจากการยืนตำแหน่งที่ดีเว้ยการยืนตำแหน่งยังไงไม่ให้บอลมันหลุดเส้นอย่างการยืนตำแหน่งยังไงไม่ให้การแทงทะลุช่องของฝ่ายตรงข้ามมันแทงได้ง่ายเอออันนี้คือการยืนตำแหน่งที่ดีของกองหลังส่วนตัวผมมองว่าแม็กควายก็ทำเรื่องนี้ได้ดีก็คือเรื่องการยืนตำแหน่งนะครับอันนี้คือจุดสำคัญที่ผมจะไม่อยากจะ มองข้ามเลยเอออันนี้คือแฟนแมนยูเห็นเหมือนผมหรือเปล่าเออไอสัตว์ผมมองว่าการยืนตำแหน่งของแม็กควายวันนี้ก็ระดับท็อปเหมือนกันเออประมาณนั้นไม่ไม่ต่างกับพวกแบบวารานอะไรประมาณนี้เออซึ่งวารานก็ทำได้ดีแต่แม็กควายก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องชมนะเพราะว่านักเตะมันทำดีเราก็ต้องชมถ้าไม่ชมจะให้ไปชมใครในเกมนี้นะครับเออผมก็เอองงกับตัวเองเหมือนกันแต่เอาหลักๆง่ายๆก็คือยืนตำแหน่งได้ดีเออสำหรับแฮร์รี่แม็กควายในเกมนี้นะ มาข้อต่อไปนะครับก็คืออะไรอันนี้คือสำคัญจริงๆสำคัญมากๆนะครับก็คือจังหวะสุดท้ายในการวิ่งไล่คู่แข่งแม็กควายก็ทำได้เว้ย เออแม็กควายก็ทำได้เพราะว่าสถิติมันก็บ่งบอกมาแล้วนะครับตอนนี้นะ tackle น่ะหรือครั้งต้นที่ผมบอกไปก็คือการแย่งชิงลูกฟุตบอลจากเท้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีมากจนถึง ศูนย์จุดห้า คือ ศูนย์จุดห้า เนี่ยทุกคนอาจจะมองว่ามันเล็กน้อยนะแต่ส่วนตัวผมผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เยอะมากเพราะว่านักเตะคนไหนกว่าจะได้ ศูนย์จุดห้า เนี่ยคือมันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเล่นดีแล้วคุณจะทำได้มันต้องมีจังหวะอะไรสวยๆหลายๆอย่างด้วยซึ่งแม็กควายก็ทำได้เออไม่ใช่ว่าไม่มีเลยการแย่งบอลจากเท้าของคู่แข่งเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับกองหลังนะครับเพราะว่าปกติอ่ะการทำการแย่งบอลจากเท้าของคู่แข่งเนี่ยอาจจะเป็นกองกลางซะส่วนมากนะครับที่ทำได้แต่ว่าแม็กควายเนี่ยซึ่งมันเป็นตัวสุดท้ายได้ไงเออมันเลยทำได้ผมมองว่าจุดนี้เราก็ต้องชมมันนะเออเพราะว่า โอ้โหเล่นดีจริงเออเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้แหละเพราะว่าเล่นดีแล้วกันเอออันนี้ผมผมก็พูดได้ประมาณนี้สำหรับแฮร์รี่แม็กควายในการ แย่งบอลแย่งคู่แข่งทำได้ดีนะครับ มาที่ข้อต่อไปนะครับคืออะไร คือแม็กควายแม่ง เอาตรงไหมมันใช้ความแข็งแกร่งที่เป็นประโยชน์อันนี้คือผมก็จะพูดไปเปรยไปตั้งแต่ข้อสองข้อสามมั้งจะไม่ผิดแม็กควายใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองให้เป็นประโยชน์อย่างที่ผมบอกไปขั้นต้นแม็กควายไม่มีความเร็วแม็กควายไม่มีความคล่องตัวแม็กควายไม่มี speed ต้นที่จัดจ้านแต่แม็กควายใช้ความแข็งแกร่ง เออความบึกบึนของร่างกายเนี่ยใช้ทำลายจังหวะคู่แข่งของผู้ต่อสู้ได้ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสมมุตินะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงของฮาวเมอร์ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงของแม็กอาร์ตีแม็กอาร์ที่เอออันนี้อันนี้พูดผิดแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงของนอร์วูดไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงของอาร์เชอร์ไม่ว่าจะเป็นของแม็กเบอร์นี่แม็กควายแม่งทำได้หมดเออแม็กควายแม่งเก็บได้อยู่หมัดอะสลับแนวรุกพวกนี้นะครับซึ่งจะเห็นหลักๆเลยว่านอร์วูดในเกมที่เจอกับแมนยูนัดนี้นะครับมีเรตติ้ง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นกองกลางที่คอยผ่านบอล คอยยิงของทีมนะครับแล้วก็คอยเลี้ยงเลี้ยงได้ดีนะสำหรับนอร์วูดซึ่งแม็กควายดวลกับนอร์วูดอย่างบ่อยแล้วแม็กควายทำได้ เจ็ดจุดศูนย์ ซึ่งคืออะไรคือแม็กควายทำได้ถึงแม้ว่านอร์วูดก็ฟอร์มดีเช่นกันแต่แม็กควายก็เอาอยู่นะครับซึ่งประมาณนั้นแล้วก็การ วางบอลทำให้เพื่อนได้ ลุ้นยาวยิงประตูเนี่ยแม็กควายก็ทำได้จ่ายบอลสำเร็จกูนึกว่าเอนโซไอ้เหี้ย จ่ายบอลโคตรแม่นแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะเออสำหรับแม็กควายในเกมนี้นะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องของแฮร์รี่แม็กควายนะครับก็ขอให้สานต่อความมั่นใจแบบนี้ไปได้ยาวๆขอให้เล่นกับ อ่าอ่าสมมตินะขอให้เล่นยืนคู่กับอีแวนขอให้ยืนคู่กับวาราน ขอให้ทุกๆอย่างแม็กควายได้ลงตัวจริงและมันสร้างต่อความสำเร็จแล้วมันมีคนแซวด้วยป่ะแฟนแมนยูมั้งที่ผมจำไม่ผิด อ่าแม็กควายไม่ได้ใส่ปลอกแขนกัปตันทีมแล้วมั่นใจขึ้นไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเจ็บไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ก็อาจจะจริงนะเพราะว่าไม่ได้ใส่ความเป็นกัปตันทีมไม่ได้ใส่ปลอกแขนกัปตันเนี่ยดูแม็กควายแม่งมีความมั่นใจขึ้นเว้ยเออดูแม็กควายมันเล่นได้ดีขึ้นไม่ไม่มีความกดดันเลยอ่ะเออผมเห็นนะถ้ามันเล่นแล้วมันไม่มีความกดดันแบบเนี้ยถ้าเล่นเหมือนร่างที่เจอกับเชฟฟิลด์นะตอนนี้เล่นเหมือนกับร่างเมเตอร์เอ่อเอ่อเลสเตอร์นะตอนนี้นะณตอนนั้นเออก็ อาจจะทำให้แม็กควายไปอยู่ในระดับท็อปก็ได้เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าแม็กควายจะ อายุแค่สามสิบแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากมันยังมีโอกาสการก้าวไปข้างหน้าได้อย่างดี และมันมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้เพราะว่าเรตติ้งกับ เอ่อฟีฟ่าเวิลด์คัพของอังกฤษก็ เจ็ดจุดสามห้า เลยนะเออแค่พรีเมียร์ลีกมันน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าแม็กควายไม่มีความมั่นใจ และในทีมชาติแม็กควายมันก็ทำได้ดีด้วยเอออันนี้คือผมจะพูดกัน นะตอนนี้แบบสั้นๆแล้วกันเออไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงบอลเนี่ยผมเห็นแล้วแม็กควายทำได้ดีหมด เออตอนนี้ก็เหลือแต่การสานความมั่นใจต่อ พรีเมียร์ลีก การสานความมั่นใจต่อแมนยูแล้วกันถ้าเทนฮากยังให้โอกาสแบบนี้ผมมองว่าแม็กควายก็มีโอกาสทำได้เออมึงเล่นดีมึงก็ทำได้ไอ้เชี่ยความดุดันของมึงอ่ะมึงเอามาดิความแข็งแกร่งของมึงอ่ะมึงเอามาดิเออการเลี้ยงบอลที่อะไรวะที่มันเป็นไวรัลอ่ะที่เลสเตอร์อ่ะนะตอนนั้นน่ะไอ้เหี้ยเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งแล้วก็ยิงได้ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเอาความแบบนี้มาแล้วการหม่งบอลในการเอ่อเปิดจากจุดมุมอ่ะไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายมุมขวาแม็กควายมึงควรหม่งได้เพราะว่ามึงมีความตัวสูงแม็กควายเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรเลยนะเว้ยโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่โคตรสูงนะครับซึ่งอันนี้แหละมันเป็นจุดเด่นความแข็งแกร่งความสูงเนี่ยใช้โหม่งบอลในลูก set play ก็ได้ในในลูกเปิดมุมก็ได้เออประมาณนั้นถ้าคุณใช้ได้ดีและคุณทำประตูได้มันจะยิ่งสานต่อแล้วแม็กควายในเกมนี้แม่งมีกอดกับโอนาน่าด้วยหลังจากที่โอนาน่าเคยด่าแม็กควายไปนะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเพื่อนรักกันแล้วเออประมาณนั้นก็มีความไว้ใจกันมากขึ้นละโอนาน่าเมื่อคืนก็เอาจริงไหม ผมก็มองว่าเล่นดีนะเออไม่ได้แย่ไม่ได้แย่จากที่ด่ากันมาตั้งหลายเกมเนี่ยโอนาน่าไม่ได้แย่เรตติ้งเยอะกว่าแม็กควายอีกเมื่อวานอะเรตติ้ง เจ็ดจุดสาม เลยนะเออสำหรับโอนาน่านะครับ ก็ไม่ได้เล่นแย่และอยากให้ทั้งคู่นี้เล่นกันได้ดีนะครับเออประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องราวของแม็กควายวันนี้ก็คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้คันปากฟุตบอลหมดเวลาแล้วนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย